สวัสดีค่ะเจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ ตอนนี้มาฮอดแล้ว โรงเรียนบ้าน ดงบางทรัพย์สมบูรณ์ค่ะนี่ สนามโรงเรียนเลยค่ะมื้อนี้ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์เลยเลยค่ะ เมื่อแรกสาวน้อยเพชรแพงค่ะวันที่ยี่สิบแปดวันที่สองมีนาใหม่พัสลีนะคะอยู่ โรงเรียนบ้านดงบาง ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ สถานที่กว้างขวางค่ะโรงเรียนหลังโรงเรียนค่ะ อากาศร้อนค่ะมื้อนี้อากาศร้อนแดดเปรี้ยงๆค่ะ โรงเรียน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโรงเรียนถึงมอะไรนี่
มหก
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ของอนุบาลลูกเด็กเหรอ
คือเอ่อ
งานอะไรอย่างเนี่ย
ข้างหน้าเลยนะเป็นงานของกู้ภัยสยามจัดเพื่อหาเงินซื้อรถพยาบาลเพื่อวิ่งช่วยคนในพื้นที่
งานอะไร อ๋อ อืม
ครับเหลืออีกครึ่งคัน ก็คือ ทีมงานบริษัทช่าง
ค่ะโรงเรียนถึงมหกค่ะ โรงเรียน ลงบัง ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ สถานที่กว้างขวางค่ะ เพื่อของร้านทั้งหมดเหรอ โรงเรียนลงบังทรัพย์สมบูรณ์นะคะ โรงเรียนเขาแบบปิดไปแล้ว บรรยากาศร้อนครับมัน เราค้าของร้านทั้งหมด นะคะบรรยากาศภายในโรงเรียนค่ะ เอาโรงเรียนเขาจะปิดป่ะลูก โรงเรียนปิดเมื่อไหร่
อืมเดือนหน้า
ฮะ
เดือนหน้า
สิมื้อนี้บ่มื้อนี้บ่ได้หยุดติ
นี่เลิกตอนเที่ยงครับ
อ๋อเลิกตอนเที่ยง นี่ค่ะโรงเรียนลงบัง ทรัพย์สมบูรณ์ค่ะ ถึงฮอดมหกค่ะโรงเรียน อันนี้อันนี้จะเป็นโรงเรียนอนุบาลปหก ขนาดสิฮอดมหกค่ะ เอาคลิปนี้ไปสำหรับกันค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ปังปังดันดันดันถอยไปหอดสามสี่หมื่นค่ะ สามสี่โรงเรียนค่ะ ก็นี่แหละค่ะบ๊ายบาย